เออ มาดิ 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 สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JiwJeed Channel นะคะ คลิปนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วในเกม Free Fire เดี๋ยวเรามาเล่นหมาป่าเดียวดายกัน รอบนี้เรามาสะอุยเรามากับผู้หญิงด้วย ไป โอ้โห ย่อยยับ มารอบสอง ไปจ้า เอา ไฮ อือ จัดไป let's go เออ มาดิ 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 อุ๊ย มาดิ มาดิ โอ้โห อีกนิดเดียว อืม มาดิ โอ้โห ยิงหัวซะเลย โอ้โห เพื่อน ตายเร็วจัง โอ้โห แต่ละปืน ที่เลือกให้ โอ้ เล่นไม่เป็นนะปืนเนี้ย โอ้โห จบแล้ว โอ้โห เพื่อน โอเคค่ะ อี พี นี้แพ้แบบ เร็วมาก ลาก่อย